สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ทุกคน
ทุกคน
วันนี้เราจะมาแกะ
วันนี้แกะอะไรคะ
L O
O L
L กันค่ะ
อ่าเร็วค่ะ แกะเลยค่ะ อ้าว ข้างในเป็นอะไรคะ
เรามาเริ่มตั้งแต่สีมิ้นท์กันก่อนเลยค่ะ
เออโอ้มีไข่กี่ลูกคะในกล่อง
ทุกคน
มีขาโลกเหรอ
เออ
มีขาโลกเหรอ
เราเราจะเริ่มตั้งแต่สีมิ้นท์เลยค่ะ
มีหกลูก
สีมิ้นท์ทางนี้ค่ะสีมิ้นท์
อ่าแกะสีมิ้นท์เลยค่ะ สีมิ้นท์เป็นไงคะ
จะมีอะไรอะ
ไหนคะ เป็นไงคะ สีมิ้นท์ไหนดูดิเหมือนกันไหม
ไม่เหมือนค่ะ
ของไม่เหมือนค่ะ
ตัวอะไรยังไม่เห็นเลย
อันนี้มันคือ
อันนี้มันคือ
กระทะ
เออ
อันนี้น่าจะเป็นสบู่นะคะทุกคน
อันนี้น่าจะเป็น
ไง O L เริ่มแกะใบที่สองกันเลยยังคะ
ไง O L O L ไง
เริ่มแกะใบที่สองกันเล ย
L L ของหญิงเปล่าลิเมน
A L ไม่ใช่
L L ของหญิง
ใช่
อันนี้คืออะไรค่ะทุกคน
อันนี้อ่ะ
คืออะไรคะไหน
น้ำหอมเหรอคะ
ไหนดูสิ
เนี่ยค่ะ
นี่คืออะไรอ่ะ
อันนี้คือนาฬิกา
อ๋อกากาต้มน้ำ
กาต้มน้ำเหรอ
อืมเอานาไปไหนอะ
อยู่นี่ไง
อันนี้คือกาต้มน้ำ ไปสีชมพูกันเลยนะคะทุกคน อ้าวยูน่าแกะใบสีชมพู
อืมไหนดูดิใบสีชมพูเป็นไงคะ
รองเท้าค่ะทุกคน
รองเท้านะคะ ไหนคะรองเท้า
ทุกคนนะอะไร
โอ
น่ารักจัง
ไอ้เงินอะไรชุด
้
อุ้ยชุดกระโปรง
L O L นะคะ
รองเท้าอีกแล้ว
ไอ้ยอะไรไอ้ยอะไร
รองเท้าอีกแล้วค่ะทุกคน
ไอ้ยอะไรกระป๋องอีกแล้ว
แต่มันน่าจะ
ไอ้ยอยู่อะไร
ซ้ำ
ไอ้ยอยู่อะไรกระป๋องอีก
ซ้ำกัน
ไหนนะคะ
สองกัน
อ๋อ
ซ้ำกัน
นี่
เป็นกระโปรง L O L นะคะ
กระโปรง L L มีสองอัน
ของเอของยนอา ยนอาแกะสีม่วงไม่ใช่เหรอ
ทำไมมี O L แกะโอ้ย
เหรอ เออ
อ้าวแล้วยนอาแกะของเอเหรอ
แกะออก เอาไม่ได้แกะของเอีย
หนูจะแกะ
O L
ทุกคนนี่คือชุด
เหรอ
มี O L
อ้าวขาด
ไหน
ขาด
อย่าเพิ่งแกะ
L L ขาดแล้ว
มันมี O L
แข แล้วแต่ว่าเป็นอะไรค่ะทุกคน
ไหนไหนตัว L L ยังไม่เห็นเลยค่ะ
นี่
อ่ะ
ค่ะ
แกะ
นี
อ๋
ยังแกะไม่เสร็จเลย
่
อ
เอ่อ
นี่คือชั้นต่อไปนะคะเรามาแกะตรงนี้
แล้วก็แกะต่อ
อ้าเหนียว
ออก ไม่ไม่ให้
อ่าออกแล้ว
ของเอียก็มี
แต่ว่ายังไม่มีอ่ามันแกะกิ๊บไม่ได้
ไม่
ให้ลิมินเขาดูด้วย
ตู้สองเพลง
เออเขาเป็นของหญิงของหญิงแต่ให้ลิมินเขาดูด้วย
อันนี้คือ ชั้นแรกหมด
เอ้ยอาจารย์นี่ค่ะ
มาแกะชั้นที่สองกันเลยค่ะทุกคน
นี่ค่ะนี่ค่ะ
นี่มีสติกเกอร์
อ๋อเป็นสติกเกอร์นะคะ
แกะยากอ่ะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
คือมันแกะยากมากเลยนะคะทุกคน
มันยอดมาก แม่ค้าแม่ค้าใส่ให้ดีหน่อย
อันนี้เอาลงไปก่อนดีกว่า
นี่คือ
บังใช่ไหม
อืม พี่นาไปแกะบนโต๊ะดิ
ตัว L L ค่ะ
อันนี้คืออะไรนะ
O O L
ว้าวยุนอาเจอชั้นสุดท้ายเจอ L O L
คือ R คือผู้ชายนะ เอคือผู้หญิง ยู อาร์คือผู้ชายเอคือผู้หญิง
เอก็คือผู้ชายเหมือนกัน ผู้ชายใส่
ว้า
นี่ก็ได้ผู้ชายเหมือนกันอ่ะ
ไม่ดีใจสักนิด
อุ้ยมีมีแว่นตาด้ว ย
L O L boy นะคะ L O L boy
เฮ้ยอาได้ตัว เออ โอเค
หยิบมาแล้วเป็นไงคะ
อุ้ยผมสีแดง
L O L baby นะคะผมสีแดงปึ๊ดเลย
อะไรอ่ะ
ลิมินเก็บไข่
ของเอียน่ะ นั่นไข่ของเอีย อ่านี่คือชุด เรามา
ดูสิคะ
นี่คือชุด
ประกอบ
เราจะใส่ชุดให้มัน
ดูหน่อยค่ะ
ยังค่ะเดี๋ยวต้องอ้าวรองเท้ามาอีกแล้ว ทำไมรองเท้า
โอ้น่ารักมากเลย
ตากระเด็นไปไหนแล้ว
อย่าให้เห็นตูมันเด็ดขาด
นี่แว่นตาใส่ให้น้องกันเลย อุ้ย แล้วทีนี้จะใส่ยังไงอะ
ว้า
นี่
วไหนไหนขอดูหน่อยเอาตั้งโต๊ะค่ะตั้งโต๊ะ
เออไม่เอาไม่
นี่ค่ะสวยมากเลยนะคะ
ว้าว
อ้าว
ว้าว
มองหน้าค่ะ
นี่ค่ะ
เอาคู่กันค่ะ อ่ะไหนไหนคู่กันอ่ะยืนคู่กัน
เออา
อ่าเอ้ย
เอียดูเพื่อนเนี่ยอาสิ